เอาละครับ สีเสื้อนะครับของหมู่8นะครับเป็นเสื้อสีขาวนะครับอ๋อทักทายนะครับความเป็นครั้งแรกนะครับในตุ่มมือผู้รักษาประตูนิรันดร์บุญมาก นะครับเจ้าแอลนะครับจอมเก่านะครับจอมขมังเวทวางบอลยาวขึ้นมาพักบอลด้วยอกของหมู่11นะครับหมู่11นะครับในเสื้อลายเหลืองดำนะหมายเลข7ของหมู่8นะครับเลี้ยงบอลเข้าไปมาในการไม่น่าประตูแล้วหมายเลข3จับบอลจังเดินที่ไปจังหวะแรกประตูตัดออกไปสังดับสองเข้าไป โอ้ ขึ้นนำนะครับครั้งแรกจากการยิงจังหวะแรกหมายเลข3นะครับแต่ว่าโดนตัดออกนะครับแต่ผู้ที่ซ้ำดับสองในหมายเลข19หรือ เจ้าอัครชัยเครือเนียมนะครับ และเป็นผู้ซ้ำแบบสองได้เป็นประตูขึ้นนำนะครับในช่วง2 นาทีแรก โอ้โหโมเมนตัมตกอยู่ที่ หมู่11นะครับ เมื่อสักครู่นะเจ้าอัครชัยเครือเนียมนะครับซ้ำดับสองเข้าไปเนี่ยเมเวลูดหลกกระเพชรเก้าอี้ไหม เอาละ หมายเลข16 15ของหมู่8 15นะครับสุรเชษฐ์กลิ่นศรีสุข หมายเลข4วางมาไปที่จังหวะตรงกลางแล้วจังหวะที่ก็ไปแล้วโอ้ย นะครับโอ้โหขึ้นเร็วนะครับ นำเร็ว ตัวเดิมหรือเปล่าครับ แต่ตัวเดิมเจ้าอัครชัยเครือเนียมครับ ไปเวียชนะเอฟ หมายเลข10นะครับหนึ่งในตัวผู้เล่นของชิดชอบครับนะครับวันนี้นะครับสมัยรุ่นเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากนะแพรว จากการเอซิสของหมายเลข14นะฮะ เจ้าเขียวครับสายฟ้า พระประโคน นามสกุลเจเอง แล้วหมายเลข14อีกแล้วสายฟ้ายังไงเกี่ยวบอลมาไหลบอลมาปล่อยแล้วตีบอลหมายเลข3ก็หมายเลข3ของหมู่แปดไปแล้วไม่เจอบอลบอลบอลผู้ชายตุคานี้ไม่พลาด รับไปนะครับหมายเลข3นะครับเจ้ารามินโตเปลี่ยน จรวดทางเรียบทางริมเส้นทางด้านปีกขวา ครับ หมายหมู่11และบอลมา หมายเลข ในเตะนะครับให้เป็นหน้าที่ของหมายเลข6นะครับของ เจ้าพีรพงศ์ จอมประโคน พีรพงศ์ มองหาซ้ายขวา วางบอลไปมาประตูผู้ตัดว่าอาจจะตั้งแม่ไม่กล้ารับนะครับต้องตัดออกไปก่อน ผู้รักษาประตูนะครับชุมพล เป็นสุข ของหมู่11จริงๆเจอผู้รักษาประตูของหมู่11นี่มือหนึ่งนะครับมือเหนียวยังกระตุกเกนะจะมีแสนศักดิ์สมชายศักดิ์ชัยแสนศักดิ์นี่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะวันนี้น่าจะติดภารกิจนะครับมาไม่ได้ หรือมาหรือยังไม่รู้นะศักดิ์ชัยแสนศักดิ์เอาละครับบอลเพื่อนๆอยู่หน้าประตูของหมู่11มาช่วยกันเติมเกมแล้วและโต้จังหวะเร็วกลับคืนไม่ทันมาเจ้าฮิปปี้สิงห์มณีไม่ใช่เจ้า หมายเลข17นะครับ วิทยา ไอ้หนุ่มผมยาว เหินฟ้า จับบอลหมายเลข6วางบอลริมเส้นเป้าหมายจะให้กับหมายเลข14สายฟ้าทับประโคน นะครับเจ้า แต่บอลไม่ผ่านตัวเล่นของหมู่11ทุ่มของหมู่8ทุ่มริมเส้นอัครชัยเกียรเนียมหมายเลข10วิ่งตามบอลนี้ไปบอลออกเส้นหลังไปก่อน วางบอลมาของหมู่11นะครับตัวริมต้นทางด้านปีกขวานะครับลงบอลขึ้นไปแล้วก็หมายเลข โดน นะครับโอ้โห รามิน หมายเลข3โขกบอลลงพื้นไปให้กับหมายเลข14มาครับ สายฟ้า ตัวเล็กนะครับแต่คล่องนะครับเจ้า สายฟ้า ครับจุมพล โอ้บอลยังไม่พ้นเยอะแม่เตะวืดนะครับของมูเซแม่หันมาอีกรอบ140 องศา เกี่ยวบอลไปณจุดที่อาถรรพ์นะครับ บดมาตั้งเกี่ยวบอลลงพื้นหมายเลข15วิ่งไปกันบอลแล้วก็ช่วยกันเติมรุกขึ้นมาไปสะดุดบอลของหมู่11นะครับบอลโต้กลับเข้ามาเจ้าสายฟ้าสายฟ้ามาขอมา เสียดายนะครับ ธงขึ้นก่อนนะครับ ออฟไซด์ ภาษาสากลนะครับภาษา ไทยก็เรียกว่าล้ำหน้านะครับภาษาเขมรเองเรียกว่าเนียมนุ ชุมพลเป็นสุขเตะบอลขึ้นมาไม่ผ่านสายฟ้าหมายเลข14แล้วก็โต้กลับขึ้นมาของหมู่11ลงมาเก็บปลายบอลหมายเลข7ขึ้นบอลไปทุชงให้กับรามินหมายเลข3 มานะครับหมู่8ทีมบอลมาจากวิทยายังประคองให้เป็นผมยาวทีมบอลมาให้กับหมายเลข7ชยางคูณ ดูบอลลงพื้นของ เจ้าสายฟ้าแล้วก็บอลมาอยู่ในการของบอลรามิน บอลหลุดออกไปได้ทุ่มเร็วให้กับโอ้เอาตัวทุ่มก็แหมมาในเขตแดนบอลแล้วจะโดนทำโทษไหมโอ้โหดีนะเอาแล้วไปอีกครั้งนะโอ้โห ลูกนี้นะดีนะไม่ตรงกรอบยิงสวนกลับไปนะครับ โอ้ วางบอลขึ้นมาของหมู่11จับบอลดูบอลลงพื้นและบอลอยู่ในที่อาถรรพ์อีกครั้งหนึ่งวางบอลขึ้นมากลับไปจังหวัดเรือของหมู่8หมู่11ลงไปช่วยกัน ตัดบอลไหลริมเส้นทางด้านฝั่งทิศใต้หมุนบอลกลับมาใหม่บอลสกัดยังลอยอยู่กลางอากาศติดบอลขึ้นไปในกลางสนามหมุนบอลกลับไปตรงกลางผู้รักษาประตูไม่ตรงกรอบนะครับ ชุมพลนะเป็นสุขนะปล่อยลูกหลุดออกเส้นหลังไป แล้วตั้งเตะฟรีคิกของหมู่8นะครับ จุดนี้นะครับ เคยทำประตูมาแล้วนะครับโอ้อัครชัยเครือเนียมนี่ แต่ว่าระยะที่ถนัดพอดีนะครับ โอ้ไอ้สนองมอกกระดือหมู่11ตนเดยงกติ ว้าวไปแล้วโหพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับโอ้ แฮตทริกนะครับอัครชัยเครือเนียม โอ้ ทำคนเดียว3ประตูนะครับลุ้นดาวซันโว โอ้ นะครับ ไอ้หน้านี่เอ็ดในพ้องเอ็ด ไว้จรูได้อะไรอย่างนี้ แตงเตะ หมู่11ขอสักลูกมาต้องไม่ผ่านเหินฟ้าโสระบินะครับซุปเปอร์สตาร์ของคุณจุเม นะครับ หมายเลข7นะครับต่อที่ยังกูลโคประโคน เกี่ยวบอล ของหมู่11หกบอลขึ้นมาตัดบอลมาปั๊มบอลกันบอลปลิ้นออกไปทางด้านทิศใต้ นะครับ มีตัวผู้เล่นนะครับของหมู่8และหมู่11ทำการเปลี่ยนตัวหมายเลข22เข้าหมายเลข49ออกนะฮะ22นะครับศิวกรมีประโคนนะครับหมายเลข49อนุชาปรากฏไทยออก โยกบอลมาผ่านกำแพงของโอ้โหหนุนไปใหม่นะครับเห็นข้ามคานไปเป็นดาวยิงสูงสุดนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ ไกลใจเกมเนียนนะครับจากพื้นสู่ท้องฟ้า18 เมตรอบต.อัศวเดชนะครับเชิญที่กองบริการนะครับมีคนต้องการพบนะฮะ อบต.หมู่7นะฮะ มีคนต้องการพบที่กองบริการนะครับ เปิดโกกมาจากบอลกลับมา ของหมู่11หมายเลข11 11มาแล้วโต้ครับของสายฟ้าหมายเลข7นะครับของมือเจ้าชยังคูณโค ชยังคูณโคประโคน หมุนบอลไปใหม่นะครับเชียงกูล เชียงกูล โตเร็วกลับขึ้นมาของหมายเลข11นะครับเจ้าสราวุธงามประโคน ตัวนี้ก็อดีตผู้รักษาประตูที่เหนียวหนึบนะ สายฟ้ามาหมายเลข15สุรเชษฐ์กลิ่นมีสุข ผลมาถึงหมายเลข9เอาละพิทยายังประคองไปแล้วขึ้นบอลมาให้กับ เจ้าสายฟ้า รามิน รามอน่าจะตีไข่แตกแม่นะหมู่11ผู้รักษาประตูนะครับนิรันดร์บุญมากนะครับเจ้าเอลลุงเอลของน้องๆ ตั้งเตะจากต้นทุนในแดนของหมู่8โดยลุงเอลนิรันดร์บุญมาก ลูกบอลขึ้นมาวางมาดูดบอลลงพื้นหมายเลข15สุรเชษฐ์แล้วก็บอลโอ้ยสนองประตูแต่เจ้าบ้านผู้โอดูตัวเอง ลูกบอลมา ครับ ได้ ทุ่มของหมู่8การเตะจากประตูในแดนของหมู่11นะครับ หมู่8ทำการเตะหมายเลข9เข้าหมายเลข19ออก9นะครับ ธีรพลกองรามหมายเลข19ธนาชัย จังจนันออก หมายเลข4สายฟ้าส่งมาให้รามินหมายเลข3นะครับตัวตั้งเรียบนะครับริมเส้นปีกว่านะครับ รับใบเหลืองเป็นรางวัลปลอบใจนะฮะ ก็เป็นการนะครับนี่ สไลด์บอลนะครับเปิดปุ่มเล่นลูกอันตรายนะครับกรรมการต้องเรียกมาเตือนแล้วก็แจกใบเหลืองนะครับเป็นรางวัลปลอบใจไป
พูดถึงหมิ่นประมาท ฟ้องเรียกค่าเสียหาย1 ล้าน เพราะว่าอ่านสรุปไม่ออก โธ่
รับแจ้งข่าวดีนะสำหรับนักเตะทุกๆทีมนะครับจะมีรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่านะครับ MVP นะครับ 1,000 บาทนะครับดาวซันโวนะครับ 1,000 บาทนะครับแจ้งข่าวดีกับนักกีฬาทุกๆทีมนะครับมีปีนี้มีรางวัลพิเศษนะครับจากผู้จัดแข่งขันนะครับในปีนี้ ครับ โอ้โหตั้งจุดโทษนะครับ อัครชัยยูเนียร์สังหารจุดโทษไปแล้วครับ4 ประตู โอ้นะครับนี่ ใจคอโหดร้ายเหลือเกินครับเล่นคนเดียวทั้ง4 ประตูนะครับไม่แบ่งเพื่อนร่วมทีมเลยนะ แต่จะลุ้นดาวซันโวสูงสุดนะฮะ ลงนัดแรกไปแล้วนะครับ4 ประตูคนเดียวนะครับทำให้ทีมนะครับ ขึ้นนำหมู่11ไป4-0ต้องชื่นชมสปิริตของนักกีฬาหมู่11นะครับทุก ตัวนะครับเนี่ยสู้ด้วย ความสปิริตนะครับของนักกีฬานะครับถึงแม้จะโดนขึ้นนำไปแต่ว่าก็ยังสู้อย่างเต็มที่ไปครับ สายฟ้าไหลหลังกลับคืนให้กับอัครชัยตามบอลมากลับคืนมาให้หมายเลข7ทยางกูล ไปวอลนะเป็นหน้าที่ของหมายเลข15สุรเชษฐ์ บอลยันบอลขึ้นมาของหมู่11ไหลบอลทะลุช่องไม่ผ่านวิทยาเอี่ยมตะโคน เปลี่ยนบอลกลับคืนมาแล้วก็เหินฟ้าสาดำริ สมเกียรติบุญมา รามิน ขึ้นมา วัดบอลมา วัดสายฟ้ายังไง มาจากตำแหน่งที่ล้ำหน้านะครับลืมเช็คลายตัวเองนะครับของ สายฟ้า ครับ ก็แจ้งรางวัลพิเศษนะครับให้กับนักกีฬาทุกทีมนะครับ ได้ รับทราบนะครับเนื่องจากรางวัลจากสปอนเซอร์ผู้ให้การสนับสนุนนะครับผู้เล่นทรงคุณค่าจาก MVP นะครับก็หมายถึงว่ากรรมการนะผู้ตัดสินจะให้คะแนนนะครับตัวผู้เล่นนะครับ มารยาทงามนะพูดง่ายๆนะฮะ แล้วก็ดาวซันโวสูงสุดนะครับรางวัลละ 1,000 บาทนะฮะ สาวุฒิเงียบคนวางบอลยาวเข้าไปกระจายเพื่อนทุก ไม่ผ่านตัวเล่นของหมู่8บอลไหลทะลักเข้ามาในแดนของหมู่11อีกครั้งนะครับหมายเลข9ลงไปใหม่นะครับแรงยังดีนะครับเจ้าพีรพลกองรันวางบอลมาถึงในแดนของสาวุฒิงามประคนอีกครั้งหนึ่งสาวุฒิจับบอลมองหาเพื่อนดึงจังหวะและไหลมาริมเส้นขึ้นมาของเพื่อนและเตะยัดเข้ามาหมายเลข4สายฟ้ามาในบอลยังอยู่กลางกบอลของหมู่11นะครับหมายเลข7 สราวุธงานประโคน ตั้งเตะนะครับ กรรมการบอกว่าตั้งให้ถูกจุดนะ วางบอลด้วยเท้าซ้าย แต่จะข้ามฟากไปทางด้านริมเส้นปีกซ้ายแต่บอลไปไม่ถึงนะโต้กลับเร็วของมือแล้วก็ออกตัวไปนะครับของอัครชัยเครือเนียมอัครชัยเครือเนียมหมายเลข10ของหมู่8แล้วก็เนื่องจากเพื่อนขึ้นเติมไม่ทันต้องดึงจังหวะรอเพื่อนแล้วก็ ทดเวลาเจ็บ2 นาที เอาละบอลเต้นๆอยู่แต่หน้าประตูแดนของมือสิบนะครับสกัดเพื่อความปลอดภัยบอลหลุดมาถึงคมกริบบุญหน้าส่งบอลมาและพาบอลไม่ออกมาไม่ทันนะครับกลับมาก็เจอบอลไม่ติดของมือ11ทีมบอลมาเดินกลางหนุนบอลกลับไปใหม่ของหมู่8แล้วตัดบอลกลับคืนมาหนุนบอลกลับมาแล้วบอลหลุดมาถึงอย่างคุณก็ประคนอย่างคุณก็ประคนโคบอลไปแล้วนะครับ แต่นี้นะครับความคุณก็ประคนขอมั่งนะครับ เป็น5 ประตูต่อ 0นะ ครับ โน้ตส่งสัญญาณครับ